สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูสุวนันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุวนันท์จะมาสอนเรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรกลางค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาดูตัวชี้วัดที่เรียนในวันนี้นะคะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้ท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษา และหลักภาษา การเปลี่ยนแปลงของภาษา และพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัดท 4.1 ป 1/1 บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย เด็กๆ พร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปผันเสียงวรรณยุกต์ เรามารู้จักอักษรกลางกันก่อนนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว วิธีท่องจำอักษรกลางนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ เสียงพยัญชนะต้นออกเสียงกอ มีกออะไรบ้างคะ กอไก่นะคะ จิก เสียงพยัญชนะต้นออกเสียงจอ มีจออะไรบ้างคะ จอจานนะคะ เด็ก เสียงพยัญชนะต้นออกเสียงดอ มีดออะไรบ้างคะ ดอเด็กกับดอชฎานะคะ ตาย เสียงออกเสียงพยัญชนะต้น เสียงตอ มีตออะไรบ้างคะ ตอเต่ากับตอประตักนะคะ บน ออกเสียงพยัญชนะต้น เสียงบอ มีบออะไรบ้างคะ บอใบไม้ ปาก ออกเสียงพยัญชนะต้น เสียงปอ มีปออะไรบ้างคะ ปอปลา โอ่ง ออกเสียงพยัญชนะต้น เสียงอ มีออะไรบ้างคะ ออ่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นับได้ครบ 9 ตัวหรือยังคะ ถ้าครบ 9 ตัวแล้ว เราไปผันเสียงวรรณยุกต์กันเถอะค่ะ อักษรกลางจะผันได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยนะคะ ก็คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปนะคะ เสียงเอก วรรณยุกต์เอก เสียงโท วรรณยุกต์โท เสียงตรี วรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวา วรรณยุกต์จัตวาค่ะ การผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางให้ดูที่เสียงสามัญเป็นพื้นฐานนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มผันเสียงวรรณยุกต์กันเลยค่ะ คำแรกคำว่ากา เราจะดูที่เสียงสามัญเป็นหลักนะคะคำว่ากา เสียงกอ อยู่ในอักษรกลางไหมคะ ถ้าอยู่ในอักษรกลาง ผันได้ครบ 5 เสียงนะคะ เราจะเริ่มผันตั้งแต่เสียงสามัญจนถึงเสียงจัตวานะคะ เริ่มค่ะ กา กา ก้า กา กา
และคำต่อไปก็เป็นคำที่อยู่ในอักษรกลางทั้งหมดนะคะ ที่ครูนำมาให้เด็กๆลองฝึกผันนะคะคำต่อไปคำว่า จา ผันได้ จา จ่า จ้า จ้า จ๋า ต่อไปคำว่าปา ผันได้ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า คำว่าตี ผันได้ ตี ตี่ ตี้ ตี ตี๋ คำว่าบาง ผันได้ บาง บ่าง บ้าง บ้าง บาง คำว่าอาน ผันได้ อาน อ่าน อ้าน อาน อาน สรุปนะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางจะผันได้ครบทั้งหมด 5 เสียงเลยค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ยังไงเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ